ครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเทคนิคการตัด รูปแล้วก็ใส่รูปเรียกง่ายๆนะ ก็วิธีแรกเลยผมอยากได้แก้วน้ำอันนี้ใช่ไหมผมก็กดค้างไว้ ที่รูป แป๊บหนึ่งคราวนี้มันก็จะขึ้นแบบนี้ เสร็จแล้วก็กดคำว่าบันทึกภาพปุ๊บเข้าไป จากนั้นวิธีการนำมาใส่ เราก็มาที่ดินสอด้านล่าง รูปดินสอกด ปุ๊บ แล้วก็มาที่ไอ สัญลักษณ์รูปยิ้มเนี่ยวงกลม ตรงขวามือเนี่ยครับ อันที่สี่นะ กด มันก็จะมีว่าวาดภาพสติกเกอร์ข้อความ คราวนี้เมื่อกี้ที่เราเซฟไว้เรากดสติกเกอร์ก่อน กดสติกเกอร์เสร็จคราวนี้ไอ้นี่สติกเกอร์ที่ผมเคยโหลดไว้แล้ว เราก็มาดูที่แกลเลอรี่ครับ อยู่อันที่ 3 มันจะมีรูปนาฬิกาด้านล่างนะ แล้วมีรูปแว่นตาแล้วก็ไอ้รูปสี่เหลี่ยมที่เป็นดอกไม้เนี่ยครับ อันที่ 3 เนี่ยเรากดเข้าไปเลย พอกดเสร็จเรากดเครื่องหมายบวกทีหนึ่ง เมื่อกี้ รูปแก้วคืออันแรกมาแล้วอันนี้ เรากดเลยว่าถัดไป เรียบร้อย แก้วอีกอันนึงก็จะมาอยู่ในนี้ คราวนี้เราก็ย่อขยายย่อขยาย แล้วก็เอามาตั้งก็ได้ เอามาตั้ง สมมติผมตั้งมุมนี้ เสร็จแล้ววิธี เราก็กดบันทึก ด้านบน ตรงขวามือด้านบนนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อย กดเจอ จะบันทึกเป็นสำเนาหรือบันทึกทับไปเลยอันนี้ผมเลือกเป็นสำเนา ก็กดเสร็จแล้วครับ อันนี้ต้นฉบับ อันนี้คือ อันนี้ต้นฉบับนะ อันนี้คือที่เราเอามาแปะไว้ ก็ลองเล่นดูครับ เผื่อถูกใจ ขอบคุณครับ